อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกันนะ
ตอนที่ 659 ล่าสัตว์ร้ายในทะเลลึก แต่แน่นอนว่าฉินเฟิงไม่มีความคิดเก็บกู้ร่างสัตว์ร้ายที่ตกตายด้วยเงินแค่100เหรียญพลังงาน เพราะมันไม่คู่ควร เดินหน้าเต็มกำลัง ฉินเฟิงไม่ได้ตอบคำถามเหอเจีย นั่นเพราะเหอเจียได้รับคำตอบแล้ว ฉินเฟิงสั่งการผลักคันโยกอุปกรณ์เร่งความเร็ว ต่อมาคล้ายปรากฏชั้นฟิล์มบางๆเหมือนฟองอากาศขึ้นรอบนอกเรือดำน้ำเฟิงหลี จากนั้นความเร็วของมันก็เพิ่มขึ้น เปรี้ย เปรี้ย หลังยิงกระแสไฟฟ้าโจมตีอีก 2-3 ครั้ง เรือดำน้ำเฟิงหลีก็สามารถแล่นผ่านแนวชายแดน ศัตรูที่ในตอนแรกเป็นแค่ฝูงสัตว์ทะเล ตอนนี้เริ่มเปลี่ยนเป็นฝูงสัตว์ทะเลต่างมิติ ช่วงเวลานี้เรือดำน้ำลำอื่นก็เริ่มเปิดใช้งานอุปกรณ์ล่องหนกันแล้ว วิธีนี้จะช่วยหลีกเลี่ยงการพัวพันกับฝูงสัตว์ทะเล เดินทางสู่ทะเลนรกได้ง่ายขึ้น เรือดำน้ำของพวกเราไม่มีรูนมืดเคลือบไว้ด้านนอกเหมือนลำอื่นๆ แล้วแบบนี้พวกเราจะผ่านโซนนี้ไปได้อย่างไร หรือต้องใช้วิธีสังหารสัตว์ร้ายที่มาขวางไปตลอดเส้นทาง ถ้าใช้วิธีนั้นมันก็ได้ แต่คิดว่าคงสิ้นเปลืองพลังงานเกินจำเป็น เห็นด้วย ทุกคนต่างขบคิดสนทนากันไปต่างๆ นานา แต่ไม่นานฉินเฟิงก็แสดงให้พวกเขาได้เห็นว่าเรือดำน้ำดัดแปลงเฟิงหลีกับเรือดำน้ำธรรมดา มันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ฟองฟิล์มชั้นนอกที่ปกคลุมเรือดำน้ำค่อยๆเปลี่ยนสีเป็นสีฟ้า จากนั้นเมื่อลงสู่ทะเลลึกมันก็เกิดการเปลี่ยนสีอีกครั้ง นั่นคือกลายเป็นสีเดียวกับทะเลลึก ราวกับว่ามันสามารถเปลี่ยนได้หลากหลายสีสัน กลมกลืนเข้ากับสภาพแวดล้อมของน้ำทะเล นี่มันอะไรกัน ดูนั่นสิ พวกสัตว์ทะเลไม่สังเกตเห็นพวกเราเลย เป็นไปได้อย่างไร ท่านผู้ใหญ่เรื่องนี้ เหล่ามือปืนบังเกิดคำถามตามมามากมาย และครั้งนี้ไม่เหมือนตอนเหอเจียเอ่ยปากถาม ฉินเฟิงยอมอธิบาย เหล็กชั้นนอกที่ผมติดตั้งเอาไว้ ไม่ใช่รูนมืดก็จริง แต่มันเป็นวัสดุธาตุน้ำ อักษรรูนน้ำมีคุณสมบัติช่วยให้สามารถเคลื่อนที่ในน้ำได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ยังช่วยให้เกิดการกระเพื่อมยามแหวกผ่านผืนน้ำ ให้ความรู้สึกเหมือนเป็นสัตว์ทะเลด้วยกัน ยังไม่หมดรูนน้ำยังช่วยแผ่คลื่นสัญญาณที่ทรงพลังออกไป กระตุ้นเตือนให้พวกสัตว์ทะเลหลีกเลี่ยงพวกเราโดยจิตใต้สำนึก อันที่จริงแล้ววิทยาการเครื่องจักรในส่วนนี้ เป็นระบบที่พัฒนามาจากในความทรงจำของฉินเฟิงในชีวิตก่อน นับจากนี้อีกหลายปีเมื่อเขามาเยือนทะเลนรก เวลานั้นเรือดำน้ำไม่ได้ใช้รูนมืดเป็นตัวเคลือบชั้นนอกอีกต่อไป หากแต่ใช้วัสดุรูนน้ำแทนนี่ช่วยให้การเดินทางในน้ำสะดวกขึ้นมาก ยิ่งไปกว่านั้นยังช่วยเร่งความเร็วได้มากขึ้นอีกด้วย หลังจากอธิบายเรื่องนี้ฉินเฟิงก็เริ่มเร่งความเร็วอีกครั้ง เนื่องจากทุกคนอยู่ในพันธมิตรมนุษย์ และในทะเลนรกมีอันตรายใหญ่หลวง ดังนั้นรอบๆตัวจึงสามารถรับรู้ได้ถึงตำแหน่งของเรือดำน้ำลำอื่นๆ แต่เนื่องจากเรดาร์สแกนมีขีดจำกัด ดังนั้นลิมิตอาจอยู่แค่ประมาณ 20,000 เมตรเท่านั้น ดังนั้นเรือดำน้ำที่คอยไล่ตามอยู่ข้างหลัง ไม่นานก็ตระหนักว่าฉินเฟิงเร่งความเร็วขึ้น ทั้งยังดิ่งลึกลงไปได้รวดเร็วมาก นี่ฉินเฟิงกำลังคิดแสดงประสิทธิภาพด้านความเร็วของเรือดำน้ำให้พวกเราดูใช่ไหม คือบางทีเขาอาจเร่งกระบวนการทำงานของเรือดำน้ำเต็มสูบ ทำแบบนั้นต้องบริโภคพลังงานมหาศาลแน่ แต่ก็มาได้จังหวะพอดีเลย พวกเราลองเร่งความเร็วแข่งกับเขาดู เลเวล B ที่ไล่ตามจากเบื้องหลังสั่งการให้เร่งความเร็วพร้อมกัน ทว่าไม่นานพวกเขาก็พบว่าฝ่ายตนไม่สามารถไล่ตามเรือดำน้ำเฟิงหลีทัน ไม่ว่าพวกเขาจะเร่งความเร็วอย่างไร เฟิงหลีก็มักนำหน้าพวกเขาเสมอ ทั้งยังทยอยทิ้งห่างออกไปทีละน้อย ทีละน้อย จนไม่นานก็เกินรัศมี 20,000 เมตร ส่งผลให้พวกเขาสูญเสียการติดตามไป ฉากนี้เล่นเอาคนเหล่านี้พูดไม่ออก แต่ในเมื่อพวกเขาไม่สามารถไล่ตามได้ ทั้งหมดก็เริ่มชะลอความเร็วลง เพราะสุดท้ายหากต้องเร่งเต็มสปีดแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ ถึงเวลาปะทะกับสัตว์ทะเลเข้าจริงๆ มันจะมีปัญหาไหนจะเรื่องสิ้นเปลืองเหรียญพลังงานอีก อย่างไรก็ตามในบรรดาเรือดำน้ำเหล่านี้มีอยู่หนึ่งลำที่ล่วงรู้ถึงจุดหมายปลายทางของฉินเฟิง นั่นคือเรือของไปเว่ย ถึงไหหลิงจะเร็วแต่มันไม่น่าเร็วถึงขนาดนี้เป็นไปได้ไหมว่านี่คือผลของการดัดแปลงจริงๆ ร่องรอยของความมืดมนกระพริบไหวในดวงตาของไปเว่ย เหลือเขาเพียงคนเดียวที่ยังสั่งให้ลูกเรือเร่งความเร็วไล่ติดตามต่อไป เปิดโล่ปิดบังสัญญาณอย่าให้ใครรับรู้ถึงพวกเรา ไปเว่ยกล่าว รับทราบบอส มือปืนปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด ในความเป็นจริงแล้ว หลายๆ ครั้งการเลือกใช้โล่ปิดบังสัญญาณถือเป็นเรื่องปกติ เพราะไม่ใช่ทุกคนที่มุ่งหน้าลงสู่ทะเลจะเป็นคนจากพันธมิตรมนุษย์ ยังมีกลุ่มองค์กรมืดปะปนมาด้วย และหากถูกศัตรูค้นพบย่อมไม่สามารถหลีกเลี่ยงการต่อสู้ได้ ไม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องตายอย่างไร้ประโยชน์ ซากศพสูญหายไปอย่างไร้ร่องรอยในทะเลลึก ใช้เวลากว่า 3 ชั่วโมงเต็มก่อนมาถึงช่วงขอบของทะเลนรก ณ จุดนี้เป็นตำแหน่งทะเลลึก ความมืดมิดของมันทำให้ผู้คนหวาดกลัว กระทั่งน้ำทะเลยังเป็นสีดำ ชวนให้รู้สึกเสียวซ่านด้านชา รอบๆเต็มไปด้วยสัตว์ทะเลต่างมิติ น่าขนลุกขนพอง ประเด็นก็คือสัตว์ร้ายในที่นี้ล้วนมีขนาดใหญ่โตและยากจะคาดอย่างสัตว์ทะเลเลเวลดีบางตัว กลิ่นอายของมันแข็งแกร่งยิ่งกว่าสัตว์ร้ายบนบก ทั้งที่อยู่ในระดับเดียวกันเป็นต้น หลังแหวกว่ายผ่านกลิ่นอายดังกล่าว ผ่านไปสักพักหนึ่งก็ใกล้ถึงปลายทางที่ตกลงกันในตอนแรก ในที่สุดซุนเทียนหยวนก็ไม่อาจอดทนได้อีกต่อไป เพราะท้ายที่สุดแล้วเขาทราบดี ว่ากำลังมีสิ่งใดรอคอยเรือดำน้ำลำนี้อยู่ ถึงเวลานั้นไม่ใช่แค่ฉินเฟิงที่จะเผชิญกับหายนะ แต่มันยังรวมถึงตัวเขาด้วย เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ ซุนเทียนหยวนขบฟันกล่าวด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ บอสฉันเคยสำรวจที่นี่มาก่อน มันมีสัตว์ทะเลที่น่าหวาดกลัวมากๆอาศัยอยู่ ฉะนั้นทำไมพวกเราถึงไม่ลองเปลี่ยนไปล่าในพื้นที่ปลอดภัยกว่านี้ล่ะ ฉินเฟิงหันไปมองเขาและทราบได้ทันทีว่าชายคนนี้ไม่ได้โกหก อีกฝ่ายกำลังหวาดกลัวจริงๆ ก่อนหน้านี้ซุนเทียนหยวนไม่โดดเด่น แต่พลังสมาธิของฉินเฟิงแข็งแกร่งมาก ฉะนั้นเขาจะไม่ทราบได้อย่างไร ว่าซุนเทียนหยวนน่ะเป็นคนของไปเว่ย แต่ถูกสั่งให้ติดตามเขามาเดิมฉินเฟิงคิดว่าต่อให้เทียนหยวนกล้ากว่านี้สักหลายส่วน อีกฝ่ายคงไม่กัดฟันสร้างปัญหาแก่เขา แต่เขาไม่คาดคิดเลยว่าซุนเทียนหยวนจะขาดขลาวขนาดนี้ แล้วสัตว์ทะเลที่คุณว่ามันเป็นสายพันธุ์อะไร มันเป็นสายพันธุ์ฉลามปีศาจ ซุนเทียนหยวนกลืนน้ำลายอึกใหญ่ ฝูงชนโดยรอบส่งเสียงอุทานดังอา ฉลามปีศาจงั้นหรือ นั่นมันสัตว์ทะเลเลเวล C8 ยิ่งไปกว่านั้นแต่ละตัวยังมีระดับเป็นถึงนายพล การดำรงอยู่ดังกล่าวกระทั่งสัตว์ทะเลเลเวล B ระดับสามัญยังไม่กล้ายั่วยุ เพราะพวกมันมักอยู่รวมกันเป็นฝูง และเมื่อมีตัวใดถูกล่าจนเลือดออก ฉลามตัวอื่นๆจะบ้าคลั่งอำนาจในการต่อสู้จะเพิ่มพูนขึ้นเป็นอย่างมาก ยิ่งไปกว่านั้นฉลามปีศาจมิใช่สิ่งที่เรือดำน้ำทะเลลึกทั่วๆไปจะสามารถต้านทานการโจมตีได้ อย่างไรก็ตามฉินเฟิงกลับเอ่ยปากออกมา ฉลามปีศาจงั้นหรือเป็นเป้าหมายที่ไม่เลว ได้ยินมาว่าแก่นนายพลสัตว์ร้ายของพวกมันสามารถสร้างเงินได้มหาศาล สัตว์ร้ายในทะเลนรก พวกมันทั้งหมดล้วนมีขนาดตัวใหญ่โต สิ่งที่มีค่าที่สุดคือเลือดเนื้อของมันก็จริง แต่หากคิดจะเก็บกู้กลับขึ้นไปจำเป็นต้องใช้อุปกรณ์รูนมิติจำนวนมาก แต่คราวนี้ฉินเฟิงไม่ได้นำไปหลีมาด้วย ดังนั้นต่อให้เขานำอุปกรณ์รูนมิติขนาดใหญ่พกติดตัวมาเป็นจำนวนมาก แต่เกรงว่าคงยัดไม่พอ อย่างไรก็ตามฉลามปีศาจน่ะมีแก่นสัตว์ร้ายและมูลค่าของมันสูงมาก เมื่อเหล่ามือปืนได้ยินน้ำเสียงของฉินเฟิงที่บ่งบอกชัดเจนว่าไม่เห็นฉลามปีศาจอยู่ในสายตา ทั้งยังไม่มีเจตนาจะหักเลี้ยวกลับไป ก็รู้สึกกังวลไม่ได้ และในเวลานั้นเองบนเครื่องเรดาร์บังเกิดเสียงแจ้งเตือนหนวกหูดังขึ้น ติ๊ดติ๊ดติ๊ดมือปืนมุ่งพลังสมาธิไปยังมันทันที กวาดเรดาร์ออกไป ส่วนเหอเจียหัวใจของเธอเต้นรัวจนแทบดีดขึ้นมาถึงลำคอ เฝ้ามองหน้าจอขนาดใหญ่อย่างใกล้ชิด ท่ามกลางท้องทะเลอันมืดมิดเงาร่างอันมโหฬารแหวกว่ายผ่านฟุบกไปอย่างรวดเร็ว นั่นฉลามปีศาจ เป็นฉลามปีศาจจริงๆ พวกเราจะทำยังไงกันดี บนเรดาร์สะท้อนข้อมูลขนาดของฉลามปีศาจกลับมา ปรากฏว่าลำตัวของมันยาวมากถึง 80 เมตร ต่อให้เรือดำน้ำทะเลลึกจะมีความยาวกว่า 200 เมตร และสามารถยิงต่อสู้กับฉลามปีศาจได้ก็จริง แต่ด้วยจำนวนที่มากกว่าของอีกฝ่ายทำให้สถานการณ์มันไม่ง่ายดายถึงขนาดนั้น ช่วงเวลานี้พวกฉินเฟิงไม่ต่างจากแกะอ้วนที่ตกอยู่ท่ามกลางฝูงหมาป่า และกำลังจะถูกขย้ำในไม่ช้า ยังไงก็ตามสีหน้าของฉินเฟิงกลับยังสงบไม่กระตุกหรือแปรเปลี่ยนแม้แต่น้อย จะทำยังไงนะหรอ พวกเราก็ต้องเลือกโจมตีมันอยู่แล้ว พลังสมาธิของฉินเฟิงเชื่อมต่อกับเรือดำน้ำ วินาทีต่อมาปุ่มยิงก็ถูกกระแทกลงไป ตอนที่ 660 ถูกตบหน้าอย่างแรง ซี่ลำแสงพลังงานพุ่งออกเป็นเส้นแสง คล้ายไม่ได้รับผลกระทบใดๆทั้งๆที่ถูกใช้ออกในห้วงทะเลลึก พริบตาต่อมาบนร่างฉลามปีศาจปรากฏรูโบขนาดใหญ่เหวออกเป็นเส้นผ่านศูนย์กลางกว่า 1 เมตร ต่อให้ฉลามปีศาจแข็งแกร่งแค่ไหน เมื่อโดนปืนใหญ่พลังงานแบบนี้เข้าไป ทั้งยังเจาะลึกผ่านกระดูกทะลวงเข้าถึงจุดสำคัญได้โดยตรง โอกาสรอดชีวิตย่อมไม่มีหลงเหลือ มือปืนบนเรือดำน้ำเฟิงหลีทั้งหมดพลันขนลุกเกลียว นี่มันเป็นไปได้ยังไง เหอเจียอ้าปากตาค้าง อันที่จริงถ้ามองจากมุมนี้มันไม่ต้องให้ฉินเฟิงลงมือก็ได้ แค่ใครสักคนในเรือยิงปืนใหญ่ก็สามารถดับชีวิตฉลามปีศาจได้แล้วไม่ใช่หรอ พวกคุณยังมัวอึ้งอะไรอยู่ยังไม่รีบลงมืออีก อาขออภัยท่านผู้ใหญ่จะเร่งมือเดี๋ยวนี้ ไม่นานเหล่ามือปืนก็เริ่มขยับแข้งขาท่าทีไม่ต่างจากเด็กน้อยได้รับของเล่นใหม่ เปี่ยมไปด้วยความกระตือรือร้นและตื่นเต้น เจ้าสิ่งมีชีวิตที่แต่เดิมเหมือนจะมีอำนาจคุกคามพวกเขา ปัจจุบันไม่ต่างจากไก่กา ตัวใดที่แหวกว่ายเข้ามาไม่ต่างจากโยนตัวเองเข้าสู่อวน ถูกเทคโนโลยีล้ำหน้าบทขยี้โดยตรง ฉินเฟิงอันที่จริงแล้วครอบครองเทคโนโลยีมากมาย แต่บนบกเขาแกร่งพออยู่แล้ว ดังนั้นแทบไม่หยิบยกเทคโนโลยีมาใช้ ตรงกันข้ามกับในทะเลฉินเฟิงลงมือด้วยตัวเองไม่ได้ ดังนั้นม่านการแสดงนี้ขอยกให้จักรกลรบ ฉลามปีศาจถูกสังหารตกตายไปทีละตัว ทีละตัวฉินเฟิงปลดปล่อยพลังพิเศษดูดกลืนออกไป ดูดซับพลังงานจากศพพวกมันความแข็งแกร่งทางกายภาพเพิ่มพูนขึ้นเป็นอย่างมาก สัตว์ทะเลเป็นสิ่งมีชีวิตที่ครอบครองประสิทธิภาพทางกายภาพดีเยี่ยมจริงๆ ฉินเฟิงรู้สึกพอใจมาก แต่ในขณะนั้นเองเมื่อน้ำทะเลโดยรอบถูกย้อมเป็นสีแดงฉาน ฉลามปีศาจยิ่งมายิ่งถูกล่อลวงปรากฏตัวมากขึ้นเรื่อยๆ อย่างไรก็ตามอำนาจการยิงของเรือดำน้ำเฟิงหลีกลับไม่ลดลงเลย ตูมสองฉลามปีศาจสบโอกาสที่บางตำแหน่งชุลมุนกับการยิงแหวกตัวพุ่งเข้าใส่เรือดำน้ำเฟิงหลี มือปืนในเฟิงหลีตระหนักได้ถึงการสั่นสะเทือนอย่างชัดเจน สีหน้าเขาเริ่มกลายเป็นซีดเซียว ก๊าซ ฉลามปีศาจอ้าปากที่เปื้อนไปด้วยเลือด ฟันอันแหลมคมสาดประกายเย็นเยียบ งับเขากลางลำเรือเฟิงหลี สีหน้าของผู้คนในเรือเปลี่ยนเป็นซีดขาว เพราะชื่อเสียงของฉลามปีศาจขจรกระจายไปไกล ว่ากันว่าอำนาจการทำลายล้างของมันไม่ด้อยไปกว่าสัตว์ร้ายเลเวล B เลย กระทั่งเรือไห่หลิงในอดีตก็ไม่สามารถต้านทานอานุภาพทำลายล้างของมันได้ หึงชั้นแสงสีทองของโล่พลังงานถูกเปิดขึ้น ปกป้องเรือดำน้ำเฟิงหลีจากฟันอันแหลมคมของฉลามปีศาจ มิให้มันกัดลึกเข้ามาถึงชั้นผิวนอกของเฟิงหลี ถูกหยุดเอาไว้ได้งั้นหรอ ฝูงชนยังคงช็อกแต่ที่มากกว่าช็อกคือความสุขที่รอดชีวิตมาได้ อย่ามัวแต่อึ้งรีบโจมตีจ่อไป ขณะกล่าวฉินเฟิงกระแทกปุ่มยิงอีกครั้ง กระแสไฟฟ้าแพร่กระจายออกไปเป็นวงกว้าง ในพริบตาเดียวแม้ฉลามปีศาจจะมีขนาดตัวใหญ่โต โดนไฟฟ้าช็อตเข้าไปก็ได้รับผลกระทบเหมือนกัน แม้มีผลแค่ให้มันสตันไปชั่วเวลาไม่กี่วินาที แต่ก็มากพอให้เหล่ามือปืนเรียกสติและหันกลับมาลงมือ ยิงได้ เร็วเข้าระเบิดพวกมันให้เป็นชิ้นๆ ฆ่าพวกมันให้หมด มือปืนเลือดลมเดือดพล่าน เริ่มสาดยิงโดยไม่คำนึงถึงปริมาณกระสุนที่เสียไป ลำแสงพลังงานกวาดกระจายสะท้อนไปทั่วก้นสมุทรในบริเวณนี้ ครึ่งชั่วโมงต่อมา น้ำทะเลก็ถูกย้อมจนเป็นสีแดงฉาน ศพขนาดใหญ่ศพแล้วศพเล่านอนหงายท้องอยู่ในทะเล บนเฟิงหลีตะขอเหล็กเริ่มเกี่ยวซากฉลามปีศาจทีละตัว ทีละตัวฉุด ลาก พวกมันขึ้นสู่ผิวน้ำ บางทีอาจเป็นเพราะเลือดของฉลามปีศาจแผ่กลิ่นอายแห่งความตายออกมามากเกินไป ดังนั้นจึงไม่มีสัตว์ทะเลตนใดปรากฏกายขึ้นอีก ช่วยให้การเดินทางสู่ผิวน้ำของฉินเฟิงกับคนอื่นๆเป็นไปอย่างราบรื่น ไม่นานซากศพขนาดใหญ่ก็เริ่มผุดขึ้นมา ภายใต้แรงดันช่วยให้ลอยตัวของน้ำทะเลยามมองจากระยะไกลไม่ต่างจากเกาะเล็กๆที่เชื่อมต่อกัน เอียด ประตูเรือดำน้ำถูกเปิดทุกคนทยอยกันออกจากเรือดำน้ำมองไปยังซากศพมโหฬารที่กองอยู่ต่อหน้า ช่วงเวลานี้ทั้งหมดสัมผัสได้ถึงเลือดลมที่สูบฉีดไปถึงสมอง เปี่ยมไปด้วยห้วงอารมณ์ตื่นเต้นอันมิอาจบอกบรรยาย แค่ในการต่อสู้เพียงครั้งเดียว พวกเขาสามารถไถเก็บเกี่ยวสินสงครามได้ถึงขนาดนี้เชียวหรือ มัวทำอะไรกันอยู่รีบแยกชิ้นส่วนออกเร็วเข้า ฉินเฟิงกล่าว รับทราบ ท่านผู้ใหญ่ จะปฏิบัติตามทันที กว่า10คนกระโจนเข้าหาซากฉลามและเริ่มแยกชิ้นส่วนศัตรูอย่างรวดเร็ว ตัดชิ้นส่วนที่ไม่จำเป็นออกไปทั้งหมด ควานหาสิ่งที่สำคัญที่สุดของฉลามปีศาจ แก่นสัตว์ร้ายและฟันอันแหลมคมของมัน ในระหว่างที่พวกเขากำลังชำแหละ เรือดำน้ำที่เดิมเคยถูกทิ้งห่างออกไป เวลานี้ในที่สุดก็ไล่ตามทัน เป็นเรือดำน้ำของไปเว่ย บอสพบสัญญาณของพวกเขาแล้วตอนนี้พวกเขาลอยตัวอยู่บนผิวน้ำ ชายคนหนึ่งรายงานอย่างรวดเร็ว แต่ไม่สามารถมองเห็นภาพจริงได้ ในเมื่อเป็นแบบนี้ ก็เหลือแค่กรณีเดียวนั่นคือต้องไปเห็นกับตา อาบอสนั่นฉลามปีศาจไม่ใช่หรือ ชายคนหนึ่งร้องเสียงหลง สีหน้าของไปเว่ยแปรเปลี่ยนทันใด เรือดำน้ำของเขาลำนี้ไม่สามารถรับมือฉลามปีศาจได้ เขาเร่งหันไปมองเรดาร์อย่างรวดเร็ว แต่กลับไม่พบสัญญาณอะไรกระทั่งเสียงแจ้งเตือนก็ไม่มี ตกลงมันยังไงกันแน่นี่แกคิดเล่นตลกกับฉันหรือไหนเล่าฉลามปีศาจ ไม่ใช่นะ บอสฉลาม ปีศาจมีฉลามปีศาจอยู่จริงๆ แต่พวกมันตายหมดแล้วเป็นฝีมือของเรือเฟิงหลี ปรากฏว่าลูกน้องมือปืนพอเห็นฉินเฟิงกับคนอื่นๆลอยลำสู่ผิวน้ำ เขาก็ปล่อยโดรนสังเกตการออกไป และไม่นานก็สามารถมองเห็นว่าฉินเฟิงกับคนอื่นๆกำลังทำอะไรกันอยู่ ตอนนี้เขายังคงตกตะลึง แต่พอได้สติภาพจากโดรนก็ถูกสับเปลี่ยนไปขึ้นจอใหญ่ให้ทุกคนได้เห็นในสิ่งเดียวกัน ไปเว่ยเมื่อเห็นภาพบนจอใหญ่ทันใดนั้นดวงตาของเขาแทบหลุดจากเบ้า เพราะนั่นคือซากศพของฉลามปีศาจ มันคือสัตว์ทะเลสายพันธุ์เดียวกันกับที่พวกเขาเพิ่งสำรวจมาจริงๆ นี่มันเป็นไปได้อย่างไร ไปเว่ยครุ่นคิดถึงคำพูดของตัวเองก่อนหน้านี้ ที่ตนเอ่ยปากว่า แทบรอไม่ไหวว่าฉินเฟิงจะหนีหัวซุกหัวซุนยังไงเมื่อรู้ว่าที่นั่นเป็นอาณาเขตของฉลามปีศาจ หรือบางทีอาจถึงขั้นเป็นศพไปเลยก็ได้ แต่ภาพตรงหน้าดันตรงกันข้ามกับที่เขาคิด ไม่นึกฝันเลยว่าจะได้เห็นฉากนี้ เจ้าตัวนิ่งอึ้งทึ่งไปพักหนึ่ง ไม่ทราบว่าจะกล่าวกระไรดีกระทั่งใบหน้ายังเริ่มร้อนเผา เรื่องราวพลิกผันวาจาที่เคยเปล่งดั่งบูมเมอแรงย้อนสอนกลับมาตบหน้าตัวเอง ขณะเดียวกันฉินเฟิงและคนอื่นๆได้จัดการชำแหละซากฉลามปีศาจเรียบร้อยแล้ว พวกเขาล่าฉลามได้ทั้งสิ้น 27 ตัวในฐานะที่มันเป็นการดำรงอยู่ระดับนายพลเลเวล C เมื่อรวมแก่นสัตว์ร้ายบวกกับวัตถุดิบต่างๆบนร่างกาย ฉินเฟิงก็แจกจ่ายวัตถุดิบให้คนละชิ้น 2 ชิ้น มูลค่ารวมๆน่าจะสักคนละ 150 ล้าน ส่วนที่เหลือจับโยนเข้าไปในระบบพลังงานของเรือดำน้ำ เปลี่ยนพวกมันเป็นให้กลายเป็นพลังงาน เหล่ามือปืนไม่คาดคิดว่าพวกเขาจะได้รับค่าจ้างส่วนหนึ่งตั้งแต่เริ่มต้น เดิมคิดว่าฉินเฟิงจะจ่ายเงินหลังจบงานรวดเดียวแล้วทุกอย่างเป็นอันจบ แต่ตอนนี้พวกเขาตระหนักแล้วว่าแท้จริงแล้วเป็นฝั่งตนนั่นแหละที่คิดไปเอง หากรางวัลคือผลงานจากการล่าแล้วก็ ฉะนั้นพวกเขาจะทุ่มเทล่าสัตว์ทะเลอย่างเต็มที่ เดินทางต่อได้ ขอรับท่านผู้ใหญ่ ทุกคนขานรับเป็นเสียงเดียวกันอาศัยการต่อสู้เพียงครั้งเดียว ฉินเฟิงก็สามารถก้าวเข้าไปในจิตใจของผู้คน เพราะสร้างบารมีอย่างแท้จริง ฉินเฟิงเดินเข้าประตูเตรียมกลับลงไปในเรือดำน้ำอีกครั้ง แต่ก่อนลงไปเขายังไม่วายมองไปยังเส้นขอบฟ้า ที่นั่นปรากฏโดรนสังเกตการลำหนึ่ง และมันถูกค้นพบโดยพลังสมาธิของฉินเฟิงแล้ว เหอเหอขี้เสือกเรื่องชาวบ้านจริงๆ ฉินเฟิงไม่สนใจกับการสอดแนมเล็กๆน้อยๆของผู้อื่น สั่งการให้ปิดประตูลง จากนั้นเรือดำน้ำเฟิงหลีก็เริ่มดำดิ่งสู่ทะเลลึกอีกครั้ง ในทะเลลึก ไม่มีสิ่งที่เรียกว่ากลางวันหรือกลางคืน สัตว์ทะเลต่างมิติเองก็ทรงพลัง ทั้งหมดล้วนมีเลเวล C ขึ้นไป ทั้งยังครอบครองร่างกายใหญ่โต พวกมันแต่ละตัวสามารถสังหารผู้ใช้พลังที่อยู่ในระดับเดียวกันได้อย่างง่ายดาย ยิ่งไปกว่านั้นยามถึงฤดูกาลรุกรานของกองทัพสัตว์ทะเล หากไม่เก็บกวาดให้เรียบร้อย พวกมันจะก่อผลกระทบตามมาสร้างคลื่นระลอกใหญ่ ผลักดันสัตว์ร้ายที่อยู่ไม่ลึก บังคับพวกมันมุ่งสู่ชายฝั่ง